ฟุตบอลประจำวันที่ 24 สิงหาคม 2564 นะครับ มีผลดังนี้นะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ มีคู่เดียวนะครับ คู่คืนวันจันทร์นะครับ เวสต์แฮมเปิดบ้านนะครับ ถล่มเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้นะครับ 4-1 นะครับ มาร์ค อันโตนิโอ ยิงคนเดียว 2 ประตูครับ ฟุตบอลลาลิก้าของสเปนนะครับ เกตาเฟ่นะครับ เปิดบ้านแพ้เซบีย่า 0-1 นะครับ อิลิก ลาเมล่านะครับ ที่ย้ายจากท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ ยิงประตูชัยนะครับ ย้ายจากสเปอร์นี่ ฟอร์มดีเลยนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งครับโอซาซูน่านะครับ เสมอกับ เซลตาบิโก้นะครับ 0-0 นะครับ ฟุตบอลกัลโช่ซีเรียอานะครับ ของอิตาลี ซามโดเรียนะครับ เปิดบ้านแพ้เอซีมิลาน 0-1 นะครับ บราฮิม ดิอาซยิงประตูชัยให้ทีมเยือนนะครับ ทำให้เอซีมิลานนะครับ ขึ้นมาอยู่ที่ 8 นะครับ มี 3 แต้มนะครับ ส่วนจ่าฝูงเป็นของอินเตอร์มิลานนะครับ